กฎหมายบ้านเมืองนั้น โดยหลักการ มีไว้สำหรับรักษาความยุติธรรม และความสงบเรียบร้อยในแผ่นดิน กล่าวโดยสรุป คือ ใช้เป็นแบบแผนแห่งความประพฤติปฏิบัติของมหาชนสถานหนึ่ง กับใช้เป็นแม่บทในการพิจารณาตัดสิน ความประพฤติปฏิบัตินั้นๆ ให้เป็นไปโดยถูกต้อง เที่ยงตรง สถานหนึ่ง พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานไว้ เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า